มายังไงเปิดหัวคอสวยๆฟรีไปครับทุกคนไม่เป็นไร คิวมารอบนี้ยังไงคูณ2ไป3บาทครับผมเจมาอีกยังไงต่อหรือเปล่าครับทุกคน โอ้โหลิ้นกูเป็นไรวะเนี่ย รอบนี้ล่อไปครึ่งจอยังไงวายมา2ตัวโอ้โหบอกมาอีกสวยๆสวยๆเพื่อน big win ไปครับผม โอ้โห สวยเลยสวยเลยครับทุกคนสวยเลย มา โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง SK นะทุกคนเอาวันนี้ก็มาอยู่ที่ตัวเกมสาวถ้ำของค่าย PG นั่นเองนะครับผมวันนี้ มาเล่นกันนะครับในทุน511 บาทนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้ซื้อ free spin ไปเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยแล้วกันลิ้นพันกันซะละ มา ซื้อไปก่อน สัก150 บาทครับทุกคน มาเซิร์ฟไปก่อนแล้วกัน ลองเชิงนะครับผม ต้องลองก่อนนะว่ามันเกลือหรือเปล่านะวันนี้ มาเปิดหัวก็ฟรีไปแล้วครับทุกคนยังไงเพื่อนเจมา โอ้โห1 บาทครับทุกคน มันคุ้มจริงๆนะทุกคนบอกเลย 7K กูได้มา9 บาท โอ้โห เกลือครับทุกคนเกลือ เล่นอะไรก็คือเกลือ 7K มา10รอบนี้ยังไง K มา สวย72 บาทครับทุกคน โอเค ยังไง โอ้โหสวย84ครับทุกคนมา พอได้คืนอยู่ครับทุกคน big win ไปนะทุกคน โอ้โห192 บาทครับผม ซื้อไป150กำไรอยู่ที่50 บาทครับผม มามันพอได้อยู่ เจมารอบนี้ยังไงเพื่อนรอบสุดท้ายแล้ว มันไม่ต่อนะครับผมอ่ะโอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้มาทั้งหมด212 บาทเลยนะทุกคนก็กำไรอยู่ที่50 บาทครับ มา โอเค เดี๋ยวเรามาปั่นเองดีกว่านะครับซื้อเซิร์ฟไปแล้วเบส30ไปเลยแล้วกัน ทุนน้อยก็จะเล่นนะทุกคน ลดมาก่อนแล้วกัน มา เบส10 บาทไปเลยแล้วกัน โอ้โหรอบนี้เจไปครับทุกคน128 บาทนะครับทุกคน มา10 บาทครับตอนนี้ ยังไง600สุดท้าย รอบนี้จัดไปครึ่งจอครับทุกคนมายังไงสาวถ้ำบวกมา31 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราซื้อ free spin ไปดีกว่านะครับผม มาขี้เกียจปั่นมาทุกคนซื้อไปเลยแล้วกันเผื่อจะได้กำไร มายังไงเปิดหัวคอสวยๆฟรีไปครับทุกคนไม่เป็นไร คิวมารอบนี้ยังไงคูณ2ไป3 บาทครับผมเจมาอีกยังไงต่อหรือเปล่าครับทุกคน โอ้โหลิ้นกูเป็นไรวะเนี่ย รอบนี้ล่อไปครึ่งจอยังไงวายมา2ตัวโอ้โหบอกมาอีกสวยๆสวยๆเพื่อน big win ไปครับผม โอ้โห สวยเลยสวยเลยครับทุกคนสวยเลย มา mega win ไปครับทุกคน อ่ะก็สำหรับใครที่สนใจหาเงินเวลาว่างนะทุกคนก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะปักหมุดทิ้งไว้ให้แล้วกันนะผมสำหรับใครที่สนใจนะทุกคน super mega win นะครับ295 บาทครับผม มา ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคน7หมุนเพื่อนยังไง กำไรเรามา100แล้วตอนนี้ สวย วายขึ้นมาคิวสวยอีก16 บาท ได้มาเท่าไหร่57นะครับ คูณ18อยู่ครับทุกเคด้วยมา108 บาทครับทุกคนโอ้โหไม่ไหลต่อนะ big win ไป โอ้โหเข้า free game บอกมาเอ้ยไม่ใช่ซื้อ free spin ไปได้มา460แล้วตอนนี้ กำไร300กว่าบาทนะครับผม ได้รอบนี้ถ้าคุ้มผมก็จะเลิกเลยนะทุกคน บอกมา50ครับทุกคน โอ้โหว่าจะขออีก200แต่ไม่ได้นะทุกคน โอเค เราพอแค่นี้ดีกว่านะทุกคนวันนี้ได้กำไรมา300-400กว่าบาทแล้วนะครับผมก็ถือว่า ได้กำไรอยู่นะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ
That's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute.